ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนายสุภฤกษ์น้อยสุวรรณในอำเภอภูกระดึงพร้อมด้วยนายอดิศรเหมทานนท์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันซักซ้อมแผนเผชิญเหตุการณ์ช่วยเหลือผู้ป่วยจากอุบัติเหตุทางรถยนต์การปฐมพยาบาลผู้ป่วยและการช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บจากกรณีถูกช้างป่าทำร้ายรวมทั้งจัดเตรียมสถานที่ปลอดภัยกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นกับนักท่องเที่ยวเพื่อป้องกันเกิดเหตุซ้ำรอยช้างป่าทำร้ายนักท่องเที่ยวจนเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาทำให้ต้องมีการปิดการท่องเที่ยวภูกระดึงชั่วคราวเพื่อแก้ไขปัญหาและผลักดันช้างกลับเข้าป่าซึ่งการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุครั้งนี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเกิดความรู้ความชำนาญและเข้าใจแนวทางการปฏิบัติให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันก่อนเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวในวันพรุ่งนี้โดยจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงคอยดูแลความปลอดภัยและให้คำแนะนำเส้นทางและจุดท่องเที่ยวตลอดเวลา สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแม้พื้นที่ชั้นในจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่พื้นที่ต้นน้ำในแนวเทือกเขาหลวงยังมีความเสียหายรวมถึงพื้นที่ชายฝั่งซึ่งเป็นพื้นที่รองรับน้ำก่อนระบายลงสู่อ่าวไทยโดยเฉพาะตำบลปากพูนตำบลปากนครตำบลท่าไร่ตำบลบางจากอำเภอเมืองโดยสถานการณ์หนักสุดในขณะนี้อยู่ในทุกตำบลของอำเภอปากพนังและตำบลไสหมากตำบลเชียนเขาตำบลทองลำเจียกพื้นที่รับน้ำจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอร่อนพิบูลและอำเภอลานสกาก่อนระบายลงสู่อ่าวไทยซึ่งการระบายน้ำเป็นไปอย่างล่าช้าเนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงรวมทั้งเส้นทางน้ำในพื้นที่เต็มไปด้วยสิ่งกีดขวางจากวัชพืชและสิ่งปลูกสร้างทั้งนี้สำนักชลประทานที่ สิบห้า ได้เร่งติดตามเครื่องสูบขออภัยค่ะได้เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังรวมทั้งเครื่องผลักดันน้ำจำนวน หกสิบเอ็ด เครื่องแต่ยังมีปริมาณน้ำหลากเข้าพื้นที่รับน้ำอย่างต่อเนื่องรวมทั้งภาวะน้ำทะเลหนุนสูงเป็นระยะทำให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างล่าช้าส่งผลให้พื้นที่เกษตรกรรมโดยเฉพาะสวนส้มโอทับทิมสยามถูกน้ำท่วมขังสร้างความกังวลให้กับเกษตรกรเพราะเกรงว่าผลผลิตจะได้รับความเสียหายและยังมีแนวโน้มจะเกิดฝนระลอกใหม่อีก